สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 72 นะครับวันนี้ตื่นเช้ามาตี 3นะ ก็มาลุ้นเกลือกันเลยแล้วกันนะครับ มาลุ้นแต่จอแรกนะ อ๋อลืมบอกไปก็จะมีเปิดกล่อง เหมือนเดิมนะเปิดกล่องคริสต์มาสนะครับ ID นี้รู้สึกว่าอันนี้บอท1วันเต็มนะ รู้สึกว่าได้น้อยลงนะครับรู้สึกว่าวันแรกได้เป็น 60-70 เลยใช่ไหมวันนี้ได้แค่28กล่องนะถือว่าน่าจะ โดนแล้วนะโดนแล้วแน่ๆ <laughs> โดนแล้วแน่นอน เพราะเห็นคนอื่นก็บอกเหมือนกันว่ามันได้น้อยลงนะครับ ของ drop ไม่ได้อะไรนะ จริงก็บอทตั้งแต่ประมาณ4ทุ่มเนาะ3ทุ่มกว่า นะครับก็ประมาณ6ชั่วโมงเกือบ7ชั่วโมงป่ะ โอ้โห6ชั่วโมง7ชั่วโมงนี่แบบแทบไม่ได้อะไรเลยอะไรนะครับเนี่ย มา เผื่อ คอมโบใจดีเนี่ย แจกใบ ลุย28กล่อง เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างเดียว ที่มีค่านะฮะ ได้แต่คุม ถ้าเป็นคุมถาวรนี่น่าจะดีมากนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูดีที่2กัน ดูของก่อน ช่วงหน้าแรกๆน่าจะไม่มีอะไรนะ หน้าหลังๆก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็ไอดีนี้ได้31กล่องนะครับ31กล่องไปลุย ไป ใบ เฮ้ยใบ <laughs> ใบอาวุธอีกแล้ว คือแทบไม่อยากจะลุ้นเลยนะใบอาวุธเนี่ยน่าจะเป็นใบคีเลตเหมือนเดิม ซื้อหวยถูกน่าจะดีนะ ตอนนี้ให้เหลือหลักพันแล้วมั้ง เช็คราคานะน่าจะหลักพันแล้วนะ ราคาหินเห็นแล้วปวดใจนะ <laughs> ใบละ 1,500 นะฮะ โอ้ my god อ่ะขายทิ้งไปนะ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ขอใบชุดหน่อยสิ ID ต่อไปฮะ ID ที่3กำไรบอลเขียวยังแพงกว่าเลยนะ สำหรับใบขี้เหล็ก ID ที่3ได้43กล่องนะ เศษกำไรไม่มีครับ ไป43กล่องลุย โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูด ID ถัดไปครับ ID รองสุดท้ายแล้ว ID หลักของเราได้ไม่เยอะ โอ้ ID นี้ได้เยอะนะ60กว่ากล่องนะครับ ได้เศษอะไรมา1อันนะครับ ค่าดันพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ เศษอะไรด้วยเนี้ยถูกเหลือเกินนะ โดนหักภาษีไปอีก 20% ภาษีขูดเลือดขูดเนื้อซะเหลือเกินนะ มีลุ้นแล้ว ID นี้เยอะนะกล่องเยอะ64กล่องครับลุย ใบชุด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  ใบชุดอยู่หนใด <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างเลยฮะ ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ ไม่มีจริงๆนะครับไม่มีเลย ไม่มีอะไรที่ขายได้เลย นี่เราเปิดกล่องเยอะแน่หรอ ID สุดท้ายแล้วนะครับ ID หลักของเราอยู่ที่155เต็มปัดจีนแดงนะครับ และดันนี้ตั้งแต่บอทมายังไม่ได้อะไรดีเลยนะครับนี่ได้เมื่อวานนะครับ31นะยังไม่ได้ขาย เสื้ออะไรเอ่ยเสื้อ FA นะครับ แล้วก็หัว วอคี16นะครับมีแต่อาชีพที่ขายไม่ได้เลย ไปออกนะครับได้30กว่ากล่องเอง ID หลัก อ้าวค้างซะงั้น ชิบหายแล้ว น่าจะมาไอ้นี่ถูกจังหวะ มันตีพอดีนะ 30เท่าไหร่นะ32กล่อง ไอดีสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วครับ ลุย เอ้าใบชุดมาแล้วทุกคนแต่ถ้าเดาไม่ผิดนะผมเห็นคนอื่นเปิดได้ใบขี้เลดนะ ผมว่าผมก็น่าจะได้ใบขี้เลดเหมือนกัน ซึ่งมันราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมว่าน่าจะหลักหมื่นปะ ขอให้เป็นใบแอมแล้วกัน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ซื้อไม่ถูกแค่หวยนั่นแหละใบขี้เลดจริงๆด้วยนะครับ ก็ยังดีนะดีที่ได้ใบชุด เราเช็คราคาใบ 39,000 40,000นะครับก็เฉลี่ยก็ประมาณ 30,000 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ได้ใบมาใบหนึ่ง 40,000 เจม ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าไม่เกลือไม่เกลือ <laughs> เดี๋ยวมาให้ดูใหม่ EP หน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเปิดได้ของดีๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับ